สวยงาม โอ้ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ สบายดียังบ่แรง ฮะ เบ็ดบ่ หกหลังหกหลัง เจ็ดหลังกับตัวทื่อนั่นน่ะ หาใส่เบ็ดครับเข่าครับ เข่าหน้าปังนะครับนี่ครับงามๆยังมาแรงครับ เลาะใส่เบ็ดที่เขาครับ น้ำลงแล้วครับ จนมาจะได้ใส่เบ็ดกบตัวนี้ นี่ครับนี่ครับเขาก็เจ้าครับเป็นห่วงแล้วครับ มันสร้างโอ๊ตมาใส่เบ็ดไว้ครับใส่แต่มือขึ้นหมดแล้วครับ ยังมาแรงมาหยามครับ แข็งด้วย ฮะ มีน้ำไหมน้ำลงหรอปะ มุมเก่านี่แหละครับ เป็นน้ำเก่าครับมันเคยได้ครับ เดี๋ยวตัวนี้อยู่มุมนี่แหละครับ บติด ลุด ไปครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับ ใช่จะหลังทั้งนี่ สามหลังครับมุมเก่า โอ้ยน้ำมันลงแล้วนี่ เหลือปลาคอนมานี่
เห็นบ่ เห็นให้
ทางไหน ยังอยู่อยู่บ่ ไปบอกแล้วแหวกแหวกลงไปใส่
ผมลงเลย
เวียนห้อย เดี๋ยว อยู่ปะ เวียนเบ็ด
เอ้าผมเบ็ด
ลงหามึง
มีลุ้น
ฮะ
มีลุ้น
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง เบ็ดเสียครับเบ็ดเสียครับหลังเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปเบิ้งด้วยกดมึงด้วยสูใส่ใส่ด้วย เดี๋ยวปะ ข้อมูลไปคุยเสีย
ว่ามัน
ฮะ ห่วยมันดึงไปทางใดล่ะ ถ้าหาคันเบ็ดเบิ้งเอาไปเยอะบ่ เบ็ดเสียครับ ไปไหลบ่ ใส่ไปจะย่ำได้เลย
แต่ว่ามันเศร้า
ใส่ไปมือเศร้ามันเป็นโคตรดึงไปแล้วบ่เนาะ จำมึงผิดหรือเปล่า หาเบิ้งหาเบิ้ง เอาละครับ เบ็ดเสียครับพี่น้อง มันดึงเขามุมมีบ่ ฮะ นี่เบ็ดขั้นบักไงไหม เดี๋ยวบ้างเลยวะ พาหาบ้างไกลๆ อืม เสียอีกแล้ว ห่วย แม่นมาเนาะ มันอยู่หลังตัวเดียวบ่ข้างในเดียว ลงไปตามขนาดบ่
เฮ้ยผมใช่นี่แหละ ประมาณนี้
อาเบิ่งในปลาเด้อ
ว่าสิ
เออตายยังเอาไปวะ มาเห็นเลยน้ำแค่เนี่ย ตอนนี้ปลาบ่หูมึงดู เออนี่ท่านใกล้ๆนี่นี่ละนี่ละไม่ยัง นี่ยังก่อหญ้านี่ไหม
เสียบนี่แหละ ไม่ใช่
โอ้ยเสียครับ แม่ได้ใส่บ่น้อเนาะ
ผมใส่หนึ่งหลังอย่างนั้นสองสาม
เอาหลังนี้เห็นไหมสนะ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับใส่ทั้งคล้องดีครับ ถ้ามีปลาแง่ไม่กิน หนาท่อนี่ นี่ครับรออยู่นี่ครับนี่ครับหนาท่อนี้เลยครับ
เฮ้ยผมเห็น
ตัวนี้เสียอีหลีนะ โอ้ บ่เห็นหลังหนึ่งครับ ง่าย เห็นว่าหลังนั่น
หลังนี้หลัง
ไป
หลังนั้นบ่เห็น
ไม่ ยังไม่เอาเนาะ
หลัง
เหลือน้ำอยู่มุมเดียวเลยนี่
นั้นเป็น
นี่มันมุมเดียวนะที่มีป่าอยู่นี่ ขอนอยู่นี่แหละ ไอ้นี่หมานครับปลาคอใหญ่ครับ คอแขนมีครับเคยกินแล้วครับ มันนี่แหละเสียสำลังหนึ่ง โอ้ ครับบรรยากาศน้ำเช้าครับหาอยู่หากิน ว้าไปไปเบื้องหลังต่อไปครับคุณครับคุณครับ คุณทางคุณนะครับเด้อ ตามไปดูเลยครับ มันลืมใส่บ่เนาะ
แล้วผมใส่นั้นหนึ่งหลัง สองสามสี่ห้า
น่ะ
อันนี้เห็นไปแต่ หนึ่งหลังสองหลังสามหลัง เห็นไปแต่สามหลัง
เสียไปใส่หลังหนึ่ง บ่เคยมีเบ็ดเสียครับ มีแต่เบ็ดขาด
โอ้ยดึงไป
ว่าแม่น
ของเขา
แม่นท่านวรนุชบ่เนาะไป
ว้าว
ลงมากินปลา เอาไปทั้งเบ็ดคนเด้อ ไปครับถ้าเบิ้ง ไปรุ่นทั้งนาครับ